ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทางช่อง YouTube Facebook ทุกท่านนะครับ ผมมีรถมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ชมนะครับเป็นรถขนาด สี่สิบห้า แรงม้านะครับ เป็น แอล สี่ ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ จดทะเบียนปี ห้าสาม นะครับรถคันนี้ครับเป็นรุ่น ดี ไอ ครับ ตัวสุดท้ายของ สี่สิบห้า แรงนะครับเป็นตัวท็อปนะครับ แอล สี่ ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันครับ ยางนะครับสภาพยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางใส่อีกโดนเลยครับ รถบกปูนะครับรถบ่มีผุไม่เหลืองนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคัน รถคันนี้ใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ สองพัน กว่าชั่วโมงครับไม่แทะครับไม่ยังบ่ทันได้ขาดนะครับ ใช้งาน สองพัน ชั่วโมงนะครับ เป็น แอล สี่ ห้าศูนย์แปด นะครับ ขัดเดิมนะครับขัดบ่เคยตัดนะครับ ขัดเดิม เครื่องเดิมนะครับ ขัดเดิมเครื่องเดิมไม่เคยแกะครับ จะมีร่องรอยการใส่งานเนี่ยนะครับ สีคันหลังยังสวยๆครับพอเหลืองครับ ยางหนาก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับยางหนาครับไม่ไหม้อยู่ครับ เดี๋ยวไฟไฟแตกนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับไฟนะครับไฟหนากับมือเปิดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ไหมนะครับ สวยครับ มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ มีด้านหน้าพันหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ ด้านหน้าพันหลังโรตารี่ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับขายตามสภาพนะครับเครื่องเกียร์ดีครับเครื่องเกียร์ปั๊มดี ครับไม่ไอไม่ดันนะครับสีเดิมนะครับเนี่ย สีเดิมครับไม่ได้ทำสีครับ คัดเดิมครับไม่เคยแกะครับ สีเดิม สีเดิมทั้งคันครับ โรตารี่จะเป็นหนึ่งแปดศูนย์นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ใบเต็มนะครับใบเต็มเลยครับโรตารี่ ผ่านครับ ผ่านตาช่างคู่โตของสี่สิบห้าแรงครับ โรตารี่คู่โตของสี่สิบห้าแรงครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ครับ ถ่ายเดิมนะครับถ่ายบ่เคยเปิดนะครับ ถ่ายเดิมๆไม่เคยเปิดน็อตไม่ขยับนะครับไม่มีรั่วซึม ถ่ายเดิมนะครับบ่เคยแกะครับ ไฟถ่ายอยู่ครบนะครับหลังคามีแตกครับ ขอขายตามสภาพก่อนนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีอุปกรณ์สามชิ้น เปิดราคาไว้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ สองพันเก้าสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงแท้นะครับบ่ได้ปรับแต่งนะครับ ไม่ยังขึ้นปกตินะครับ สีเดิมครับคันนี้ครับสีเดิมทั้งคันครับ ไฟเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพามาชมรีวิวกันทำงานนะครับ